ที่ท่านปรารถนาไว้นะ จะได้มีเงินมีทอง ไว้ใช้คนละนิดคนละหน่อย คนละร้อยสองร้อยล้าน
ที่ตรงไอ้เนี่ยสมอง
จะได้ไม่เดือดร้อนกันนะอยู่แบบ
สติปัญญา
สบายๆมีเงินสัก 200-300 ล้านนี้ก็
อ๋อแผ่นปิดแผ่นที่หนึ่ง เพราะแผ่นที่หนึ่งปิดนี้
ถือว่าสบายแล้วนะครับผม
ปิดยัง ปิดแผ่นที่สองปิดที่เท้า
ช้าเลยจ้า ช้าหน่อยนะ
ปิดทอง
พอจับแมว
ช้า นะ
ไม่ไปนี่
ให้โชคดีนะครับผม
อย่าไปแปะรวมกัน
ครับบรรยากาศก็ละลายนะครับก็ความมั่นใจนะครับในตัวเราเอง และทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะครับ ผมสำเร็จนะครับ ถ้าตั้งใจแล้วก็ อะไรก็ ที่หวังก็สำเร็จได้นะครับสำเร็จเลยนะครับผม
มาตั้ง
เป็นทองทองอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วออกมาอธิษฐานลูก20 บาทใช่ไหม เดี๋ยวแม่
นี่อยู่นี่
ข้าวอย่างเดียวพอ นะครับผม
หมุนหมุนให้ดูหน่อยมองไม่เห็น นิ่งๆโอเค อ่ะแขวนนี่วาง
แป๊บเดียวก็ได้ไปแล้ว
ไปผูกลุงกับพ่อ
โอ้วันนี้มาขอพรหลวงปู่อีก
เดี๋ยวเอามารวมกันก่อนเอามารวมก่อน อธิษฐานก่อน
โอ้ชีวิตนี้จะได้เมื่อวานก็ได้แค่เกียร์
ตั้งถือท่อน เอาถือท่อน
ครับเดี๋ยว วันนี้ได้พรหลวงปู่กันไป
มาตั้งเขียนยัง
ที่ต่างๆเดี๋ยวผมจะไปปิดทอง
เขียนแผ่นไหนอะ
ทำการปิดทองลูกนิมิตกันอีกนะครับก็ปิดเย็นนะผมนะ
แม่เขียนแผ่นไหนอะ
แล้วขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมนะ ขอให้คุณ
เดี๋ยวถ่ายตอนลูกตี นั่นแหละพอแล้วลงมาแล้วอย่าเพิ่งเอาออกมา
ปิดทองสี่เท้าเลยนะเลยที่จะมาปิดทองนะครับผม เอาแผ่นทองปิดที่โต๊ะสี่เท้าก่อนเลย แล้วให้เรา
เสร็จแล้วลูก ตาง
เจ็บไหม
เดี๋ยวใส่แล้วลองฟัง นี่นี่
เนี่ยตัวเล็ก
อ่ะใส่ตัวเล็ก
ได้ไหม 10 บาทไม่หรอก
อ๋อร่ำรวยร่ำรวย
รอ
มีภาพไม่มีเลย ได้แล้ว งัวด้วย งัวด้วย เอ้ย ไม่ดีไม่ดี